ยำปลากระป๋อง สวัสดีครับคุณผู้ชม ดูส่วนผสมกันเลยครับ หั่นผักตามใจชอบ ผสมทุกอย่างรวมกัน เสร็จแล้วครับ วิธีนี้ง่ายและได้ผลดี แต่ผมอยากนำเสนอวิธีที่ยากขึ้นอีกนิดนึง ตามไปดูกันครับ เรียงปลาใส่จานทีละตัว หั่นกระเทียม วางลงไปทีละชิ้น หั่นหอมแดง วางทีละชิ้น หั่นตะไคร้ วางเหมือนเดิม หั่นพริก วางเหมือนเดิม หั่นต้นหอม วางเหมือนเดิม หั่นผักชี วางเหมือนเดิม ตัดใบสาระแหน่ แล้วก็วางเหมือนเดิม ผ่ามะนาว แล้วก็บีบมะนาวเป็นขั้นตอนสุดท้าย เสร็จแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงจุดนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ